จะมาผัดผักบุ้งหมูกรอบกัน ตอนนี้ตำพริกไว้แล้ว พริกก็ตำไว้แล้ว ผักบุ้งสั่งมาเยอะกินไม่ทันมันจะ มันจะไอ เสียซะก่อน เราก็จะเอามาผัดหมูกรอบวันนี้ ผัดหมูกรอบกินก็เลย เป็นผักบุ้งจีน Morning Glory มาจากไทย ดูดิ มันจะกินไม่ทันแล้วมันจะเสียหมดอ่ะ
Yeah, they, they have to. They have to. Um, they, they they have, you know, they, they aren't issue, issue
เมนูผักบุ้งหมูกรอบครับวันนี้
Um, changes
สั่งมาเยอะ ทีนี้ขายไม่ทัน ขายไม่ทันมันจะเสียซะก่อนเราก็ จะมาผัดผักบุ้งล้างใหม่ ล้างไว้ก่อน เอ๊ะแหนมไปไหนวะ อ่าอีกอย่างเราจะทำไข่เจียวแหนม แหนมทำเอง แหนมหมู อันนี้เป็นแหนมหมูทำเอง เดี๋ยวเราจะเจียว อ่า แหนมแหนม ใช้ผงแหนม ตราโลโบทำนะครับ วันนี้มาช้าไปหน่อย มัวแต่ไป ไปวิ่งตามม้าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เออ วิ่งตามม้า ว่าจะเอามาสักขาสองขาอยู่ม้าเนี่ยเออเห็นคนขี่ม้าเมื่อเมื่อเช้า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาไข่เอาเอาซ่อม ไข่ก่อน อ่า ไข่ไก่
Yes.
ไข่ไก่สัก
Europe
สักสี่ฟอง
U S complex.
ไข่เจียวแหนมครับ ตีลงไป
I
จะทำไข่เจียวแหนมเป็นอาหารพนักงานเช้านี้ ไม่ใส่ผักหรอก ใส่แหนมลงไป ใส่แหนมลงไป คิดไม่ออกเมนูวันนี้ ซีอิ๊วขาวหน่อยแล้วกัน พอมีรสชาติที่จริงแหนมแหนมมีรสชาติอยู่แล้วเออ แต่ถ้าใส่ซีอิ๊วขาวมันจะได้มีรสชาติขึ้นอีกเยอะ เดี๋ยวกรองไอ้นี่ก่อน กรองน้ำออกก่อน กรองน้ำออก เดี๋ยวหั่นหมูกรอบก่อน หมูกรอบ เราทิ้งไว้เมื่อคืน น่าจะแข็งกระโป๊กเป๊กไปแล้วเนี่ย ติดฟันหรือเปล่านะ หั่นบางๆเอาแล้วกันเพราะว่ามีแต่คนแก่เจ้าของร้านเขาอายุเยอะแล้วเคี้ยวไม่ค่อยเข้า เตรียมหมูกรอบไปก่อนเราจะได้ทำ ทีเดียวเลยเราจะเจียวไข่เสร็จแล้วเราจะผัด เราจะไม่ผัดก่อนเราจะเจียวไข่ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่ต้องล้างกระทะ โอเค ทีนี้มามาเจียวไข่กัน อ่ะ เดี๋ยวจะยกสูงๆให้ดูเจียวไข่ละเจียวไข่ อ่านะ อ่า ทีนี้เป็นกระทะเหล็กครับ เป็นกระทะเหล็ก เมนูกับข้าวเช้านี้เป็นเมนู ผัดผักบุ้งหมูกรอบ ไข่เจียวแหนม ไข่เจียวแหนม เราจะใช้ไฟแรง เดี๋ยวรอให้กระทะแห้งก่อนถ้ามันมันมีน้ำมันจะกระเด็นเข้าหน้าเข้าหน้ากระเด็นใส่ตา นะ ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันพืช ปิ้งออย ลูกค้าเข้าแล้ว โอ้ยไม่ได้กินแล้วข้าว เปิดเตาโอ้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 ไฟจะลุกไหมเนี่ยไฟจะลุกหรี่ไฟหน่อย อ่า เจียวไข่ คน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 ไข่เจียวแหนมครับ โอ้ยลูกค้าเข้าสองตัวแล้วเนี่ยโดนเจ้านายด่าเนี่ยผมยังไม่ได้เตรียมของเลย เฮ้ย คาแต่ไลฟ์สดอ้าว โอ้ ไฟแรงไป ไฟแรงไปนิด เราต้องไอ้นี่มันจะได้ไม่ไหม้ ต้อง ต้องสายมันสายไข่สายไข่เขาเรียกสายไข่ อ่าสายสายสายก่อน นี่เป็นเมนูไข่เจียวแหนม อ่าลูกค้าก็เข้าแล้ว เดี๋ยวรินน้ำมันออกก่อนน้ำมันเยอะไป อ่า อ่าจะกระโดดแล้วนะ one two three โอเค กระโดดไข่ เออ กระโดดไข่กระโดดไข่ ไข่เจียวแหนมครับ ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวสายก่อนสายก่อน หลีไฟนิดจะไม่ได้เตรียมจาน โอ้ยเพิ่งเที่ยงเองปล่อยลูกค้าเข้าแล้ว ไม่ได้กินข้าวหรอกตัวเนี้ย เทน้ำมันออกเลย จะได้ไม่มัน ไฟแรงเลยต้องการให้เสร็จไวๆใส่ใส่ไข่ one two three โอเค ข้างในสุกดียัง ใส่ ใส่ไข่ one two three เออเขาเรียกกระดกไข่ <laughs> อ่ะ ดี ข้างหน้าก็ยังม็อบพื้นไม่เสร็จเลยปล่อยลูกค้าเข้าแล้ว จะผัดกับข้าวยังไม่เสร็จ พอแล้วไฟแรงมากไปจะ จะเออ มันจะจะเกรียมไปเออ ฟู ไข่เจียวแหนม ไข่เจียวแหนมฟูน่ารับประทาน เป็นไข่เจียวแหนมที่เลี้ยงไก่จากฟาร์มธรรมชาตินะครับเออ เอาไว้ก่อนได้แล้วเมนูหนึ่ง ต่อไปจะเป็นเมนู ผัดผักบุ้งหมูกรอบ ผัดผักบุ้งหมูกรอบอ่าเดี๋ยวใส่พริกก่อน พริกตำไว้แล้วพริก อ่าให้ดู ตำไว้แล้วเนี่ยพริก เออ พริก ตำพริกกระเทียมใส่เอาพริกกระเทียมใส่โครกแล้วโขลกโขลกพอแหลกๆนะครับไม่ต้องละเอียดมากเออเพราะเพราะว่ามันไม่ใช่พริกแกงเป็นการผัดนะ เขาเรียกผัด ถ้าถ้าโขลกจนละเอียดอ่ะมันจะเป็นพริกแกงฮะเราโขลกแค่นี้ โขลกกันแค่นี้อ่าทีนี้จะผัดละ ชิบเดียวแหละเสร็จไม่นาน อ่า เดี๋ยวผัดหมูหน่อย ใส่หมูกรอบลงไป น้อยไปเปล่าหมู เอาหมูอีกหน่อยแล้วกัน โอ้ โอ้ อ่า ผัดหมู มีข่าวอะไรที่ลอนดอนเออลอนดอนมีมีม้าหลุด มีม้าหลุดวิ่งเข้ากลางเมืองเออมีคนบาดเจ็บหลายคนเลย อ่ะเรา แค่ฟังข่าวผ่านๆ เดี๋ยวเราผัดหมูก่อน หนังมันจะได้กรอบหน่อย อ่ะทีนี้ พริกขี้หนู ใส่ลงไปเลย กระบวยดีกว่า อ่า อ่า ผักบุ้ง ใส่ลงไป เราจะไม่ทำไฟแดงเพราะว่าถ้าไฟแดงเดี๋ยว ไอ้ไฟลุก ถ้าไฟลุก ไอ้ขี้เกียจขึ้นล้าง ล้าง ล้างเครื่องอยู่ อ่านะ ผัดน้ำมันก่อน ลงไป มันจะเสียงดังอย่างนี้แหละในครัวอ่ะ ใส่ซอสผัดที่ปรุงสำเร็จแล้วลงไป ใส่น้ำหน่อยนึง จะได้ไม่ ไม่ดำ ใส่ เต้าเจี้ยว ใส่ลงไป ผัด ผัดผักบุ้งหมูกรอบใส่เต้าเจี้ยว เป็นเมนูที่เป็นที่นิยมมากใน ทางภาคอีสานของอังกฤษ คนจีนชอบกิน ลูกค้าคนจีน บินมาจากปักกิ่ง เพื่อมากินผัดผักบุ้งหมูกรอบที่ร้านนี้ อ่า ในเมื่อก่อนอังกฤษเนี่ยไม่มีใครผัดผักบุ้งหมูกรอบเท่าร้านนี้อีกแล้ว ไม่มีใครผัดผักบุ้งหมูกรอบอร่อยเท่าร้านนี้อีกแล้ว เมื่อก่อนอังกฤษนะ โม้ซะเลย ใส่ซอสปรุงรสหน่อยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเค็ม ซอสปรุงรสฝาเขียว สั่งมาจากไทย เอาน้ำหน่อยที่อยากกินผัก โอเคได้แล้ว ผัดผักบุ้งหมูกรอบ เมนูกับข้าวพนักงาน ชื่อ เกม อ่าใครวะเกม S U Friend by Number อ่าไม่รู้จักเสร็จแล้วครับผัดผักบุ้งหมูกรอบ อ่าเดี๋ยววันหลัง วันหลังจะไปลองเก็บไอ้ต้นกระเทียมป่ามาผัดหมูกรอบดูอร่อยเหมือนกันนะผัดใส่หมูกรอบต้นกระเทียมป่าที่ ที่ทางที่ไปวิ่งอ่ะ อ่าสำหรับวันนี้ โอเค เดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วหลายหลายโต๊ะเลย เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิป คลิปหน้าดึกๆอืมตอนดึกๆโอเคนะครับสวัสดีครับ